กำลัง
อุ้ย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  ข้อแขนข้อขา
ทำเพื่อ
เดี๋ยวลืม นี่สีขาวก็น่ารักนะคะสำหรับเมื่อกี้น้องม่อนชีสสีเหลืองสีขาวไปแล้วนะตอนนี้จะเหลือสีขาวตัวเดียว เฮ้ยโอ้ย
เย้
งึบ
รอแป๊บนึงนะครับ
อุ้ยอ้าวคีบหัวหรือคีบขา ปึ๊บ มา
นี่
อุ้ยอ้าว
เจอ เลย เย
เย้
้
โทรแล้วบอกใจบอกคนจำเลย
เร็วจัง <laughs> พี่ต้อง
โอ้กดช้านะครับ
โอ้โหมา
ไม่เข้าใจ
กูอยากได้ตัวใหญ่
ที่ไหนคะ bobby game
มีแตงเหรียญเลยนะ
กดงับเร็วหน่อย
โอ้โห
นี่
เท่าไหร่คะพี่กวิน
180ครับ
โอ้โห
F ได้เลยนะพี่เก็บ250โดนเต็มตู้เลย
เย้คิตตี้หมดแล้ว
คิตตี้หมดตู้แล้วนะครับได้เลยนะครับ
เดี๋ยวให้เลือกสี เดี๋ยวให้เลือกสี ถ้าจำเป็นว่า
โอ้โหเอา พัดเทลพัดใจ เฮ้ยเอาเหรียญเดียวเหรียญเดียวก็บินได้
ขึ้นไหมเพื่อนๆว่าขึ้นไหม เอ้ย คอหาง ปึ๊บ กับแขนเอาแม่งกลับไปท่าเดิม
ใช่
ไม่งั้นเราได้3เลยนะ
โอ้โหได้แล้ว อ้าวไม่ได้ แมวหอยทาก
ตรงนี้น่ารักมากเลยทกจัง
พี่กวินมีคลิปไซส์ใหญ่มาอยู่ด้วยนะเดี๋ยว
เอ้ยโอ้โห
ค่ะค่าส่งมาเหมา30นะคะ
งั้นเลยใช่ไหม
โอ้โห เฮ้ยมา อ้าวพี่กวิน ตัวละ180นะคะ2ตัว
มีใครเอาหน้าอ้วน
เอาให้เถิบๆ
ได้เลยนะอันนี้ไฮไลท์ตอนนี้เลือก
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โหไม่ได้ละ
เสียงดังขอโทษด้วย
ร้านอยู่แถวไหนคะ
อุ๊ย อยู่จรัญซอย75ครับ
โอ้บินโอ้โหย
ใช่อะมันมีแหละแต่ว่ายังไม่ได้หา มันจะเนียนอ่ะ อันเนี้ยมีแมวอ่ะ
เฮ้ย
มีแมว
ไม่มา
หมวกหมี ถ้าส่ง39 บาทตลอดสายนะอีกตัวก็39นะอีกตัวก็39นะ
ขอบคุณคุณอยากกินเตี๋ยวต้มยำที่กดโอ้โหชอบ
105 บาท
สีชมพู
ไม่เอาคนนี้รับเป็นคู่นะ
โอเคได้ค่ะ
ยังไงขอบคุณทุกการ support ทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวพี่กวินไปก่อนนะครับสนใจตุ๊กตาทักมาเลยนะ
ค่ะ เยอะมาก